สวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านสวน Family นะคะ วันนี้บ้านสวนพาทุกคนมาดูต้นกระโดนป่าค่ะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากระโดนบกอะนะคะ ช่วงนี้เขากำลังออกดอกเลยค่ะทุกคน สวยมากค่ะดอกของเขา แต่ไม่ค่อยทนค่ะ ออกมาช่วงสายๆก็จะร่วงแล้วค่ะ เขาจะออกช่วงกลางคืนนะคะ พอเช้าๆก็บานเต็มที่แล้วก็สายๆก็ดอกก็ร่วงเลยค่ะ กระโดนบกคนจะไม่ค่อยกินกันนะคะ เพราะว่ามันจะฝาดมากค่ะ ส่วนมากเขาจะกินกระโดนน้ำค่ะ ที่บ้านสวนเก็บมากินก็เป็นกระโดนน้ำค่ะ ทางบ้านสวนหายากแล้วค่ะ กระโดนบก ตาก็เลยเอามาปลูกไว้ที่บ้านค่ะ ปลูกไว้ที่ข้างๆครัวนะคะ ออกดอกมาได้ สองสาม ปีแล้วค่ะทุกคน ดอกสวยไหมคะ ดอกของกระโดนก็มีประโยชน์นะคะ บำรุงร่างกายผู้หญิงหลังคลอดอะค่ะ แก้หวัดแก้ไอนะคะ ทำให้ชุ่มคอค่ะ เปลือกของเขาก็สามารถ เอามาแช่น้ำแก้ท้องเสียได้นะคะ สมานแผลได้ด้วยค่ะ ช่วงนี้เขาก็จะออกดอกมาค่ะ ตอนแรกใบเขาก็จะร่วงก่อนนะคะ แล้วก็มีดอกค่ะ กระโดนบกใบเขาจะใหญ่นะคะ ไม่เหมือนกระโดนน้ำค่ะ กระโดนน้ำใบจะเล็กๆค่ะ ดอกเขาสวยดีค่ะ บ้านสวนก็เลยเอามาฝากทุกคนนะคะ แต่ดอกเขาร่วงเร็วค่ะ สายๆมาดอกก็ร่วงแล้วค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนร่วงเต็มดินเลยค่ะ อันนี้ที่บ้านสวนถ่ายมาก็ประมาณเก้าโมงได้อะนะคะ แปดเก้าโมงค่ะ ตาเขาจะชอบหาพันไม้ที่มันแปลกๆอะค่ะ หรือว่าพันไม้ที่มันใกล้หมดไปอะนะคะ มาปลูกไว้ในสวน อย่างงิ้วแดงเราก็ปลูกไว้ค่ะ แต่เป็นสิบปีแล้วค่ะทุกคนยังไม่ออกดอกเลยค่ะ มองเข้าไปในสวนป่าตอนนี้ก็ใบไม้ร่วงหมดแล้วค่ะทุกคน ก็รอฝนนะคะ ตกมาครั้งเดียวเองค่ะ อย่างเช้านี้ก็เสียงฟ้าคำรามมาแล้วค่ะ แต่ไม่รู้จะตกไหมค่ะทุกคน ตกมาให้หน่อยก็ดีเนาะ จะได้ชุ่มฉ่ำนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ บ้านสวนเห็นอะไรที่สวยๆงามๆ หรือที่แปลกๆอะค่ะ ก็จะเก็บมาฝากทุกคนนะคะ ให้ได้ดูได้ชมกันค่ะ คลิปนี้บ้านสวนก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากบ้านสวน Family ไว้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ